สวัสดีจ้า แม่ชุแชนแนลเด้อจ้า มื้อนี้แม่ชุพาลูกพาหลานมาย่างตลาดนัดจ้า กะย่างตลาดนัดบ้านดอนแคนเด้อจ้า อ่า ตำบลศรีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า กะบอกลูกบอกหลานว่า มา เดี๋ยวป้าสิพาไป เอ่อ ย่างตลาดนัดสิซื้อขนมสู่กินนะคะ กะมีงบอยู่ห้าร้อยจ้า มาฮอดร้านแรกกะ อันน้ำปั่นผู้ละแก้วจ้า อันนี้มันเป็นน้ำปั่น น้ำบักพร้าวปั่นเนาะค่ะ แก้วละยี่สิบบาท แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ปั่นจ้า แก้วละยี่สิบบาทคือกัน กะซิมแล้วหวานมันกลมกล่อมดีจ้า อากาศร้อนๆกะกินแล้วชื่นใจเลยนะจ๊ะ เอาต่อมาก็เป็นร้านขนมโตเกียวจ้า ขนมโตเกียวชิ้นละสองบาทจ้า อันร้านนี้เพิ่นจะเฮ็ดแบบกรอบๆเด้อจ้า ใส่ไส้หวานจ้า เห็นเหลืองๆเป็นไส้หวานเนาะค่ะ คันไส้เค็มก็จะมีไส้กรอก มีไข่มีซอสจักหน่อยค่ะ ก็มีทั้งหวานทั้งเค็มล่ะค่ะ แต่เห็นหลายๆนั่นจะเป็นไส้หวานจ้ะ ลูกค้าก็ท่าจ้า ขนมโตเกียวนี่ มันนานแล้วเนาะจ้ะ กะเฮาได้ท่าแหน่ก็เป็นเสน่ห์จ้ะ ยืนท่ายืนโดนกะ อันน้ำย่อยออกเนาะค่ะ <laughs> ก็สิแซ่บหลายขึ้นเนาะค่ะ เอาให้ปุกลุก ให้ปุกลุกซิมเบิ่งจ้ะ พี่ปุกซิมเบิ่งแล้วแซ่บเนาะจ้ะ ผ่านอยู่เนาะค่ะร้านนี้เนาะ เอาให้กาแฟซิมเบิ่งอีกจ้ะ กาแฟสิอยากอายกล้องจักหน่อยนะคะ ให้ซิมสุคนนะคะ กะแซ่บหวานมันค่ะ น้องตรงค่ะ เห็นร้านเสื้อผ้าบ่ได้เลยค่ะ เห็นชุดโกโกวาค่ะ ถือบ่ยอมวางค่ะ ก็ได้ซื้อให้จ้ะ บ่ซั้นบ่หนีเนาะค่ะเนาะ
แซ่บปะโอเค ตรงอร่อยไหมอร่อยไหม
จ้า เด็กน้อยได้กินน้ำกินขนมก็อารมณ์ดีค่ะ มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ย่างต่ออีกจักหน่อยจ้า อ่า เบิ่งตลาดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บาดนี้มาพ้อไส้กรอกยักษ์จ้า ไส้กรอกยักษ์ไม้ละยี่สิบบาทจ้า มี มีแบบเผ็ดกับบ่เผ็ดเนาะค่ะ แม่ชุกะบ่ทันรู้ว่าแซ่บเนาะค่ะ กะเลยซื้อไปลองสามไม้ค่ะ วันนี้ซื้อไปสามไม้ ฮอดบ้านแกะถุงซิมเนาะค่ะ โอ้ยแซ่บเนาะค่ะ แซ่บอยากกลับมาซื้ออีก ตลาดปิดแล้ว เสียดายเสียดายจ้ะ พ้ออยู่ตลาดใดก็สิจอดซื้ออีกจ้ะ แซ่บเนาะค่ะ ไส้กรอกยักษ์นุ่มหอมดีเด้อค่ะเด้อ
โอ้โห
เผ็ดเป็นทรงเครื่อง บ่เผ็ดอันเป็นธรรมดา
ลาบป้าหรือเฮ็ดเองจ้ะนี่
ลาบค่ะ
ก็ใส่ใหญ่จังเถอะ แต่ว่าจะเสียบเลย ป้ามักอยู่จังสิ เอาเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดสองมันเด็กหน่อย
ค่ะก็มาฮอดร้านโดนัทเนาะค่ะ โดนัท เอ็น เค โดนัท ขายชิ้นละสิบสองบาทค่ะ ลูกชายแม่ชุก็มักค่ะ โตตงมักเนาะค่ะ กะให้เด็กน้อยเลือกเอาผู้ละชิ้นค่ะ เงินแม่ชุก็บ่หลายนะคะ อันซื้ออันละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็ถามแม่ค้าใส่ถุงให้เนาะค่ะ มาฮอดร้านปลาหมึกย่างค่ะ ปลาหมึกย่างไม้ละห้าบาท ไม้ละสิบบาท ลูกชิ้นห้าบาท เกี๊ยวทอด ไส้กรอกแดง มีเทิงแบบทอดแบบนึ่งเนาะค่ะ ลูกชิ้นเนาะ จ้า บัดนี้ก็มาฮอดร้านกับข้าวคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ขายลาบไก่ อูไก่ ไข่พะโล้เนาะค่ะ ถุงละยี่สิบบาท แต่ว่าสามถุง แม่เพิ่นก็ลดให้เหลือห้าสิบบาทจ้า สามถุงห้าสิบ แม่ชูก็จัดมาสามถุงค่ะ เอาอย่างละถุงเนาะ ก็ซื้อกับข้าวแลง อั่น ไปกินนำเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ซื้อแต่แนวกินเล่นเดะ อ้าว อีกร้านหนึ่งเนาะค่ะ สามถุงบ่พอเนาะค่ะ ก็มาร้านนี้นำเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลายอย่างให้เลือกค่ะ เว้าบ่หวาดบ่ไหวล่ะค่ะ ก็ข้าวแกง แกงถุงทั่วไปนี่ล่ะค่ะ ก็มีผัดต่างต่าง ต้มจืดพะแนง แกงเผ็ดประมาณนี้ค่ะ ร้านนี้ขายถุงละสามสิบบาทเนาะค่ะ แม่ชูก็ซื้อมาสองถุงจ้า กินเบิ่งทั้งสองร้านก็แซ่บทั้งสองร้านอยู่เด้อจ้า
เราก็ฟังเสียงมาหลายเทื่อ
มีเครื่องกับบ่มีเครื่อง
ฟังเสียงมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันมีผู้ติด
เอา มีไม่มีเครื่องนี่กี่บาทคะ
สิบบาทให้กันจ้ะ
จากตลาด
เอามันคือทอกัน
เครื่องก็มีเครื่องก็จะตักน้ำน้อยแต่บ่มีเครื่องจะตักน้ำหลาย
อ๋อ
เอาละครับเอาไปน้องป้องเอาแก้เสนอสินค้านะครับเอาซอยประชาสัมพันธ์ให้นำไปเด้อ
เอามีเครื่องห้าถุงจ้ะ
นะครับจากห้องกระเปิดชื่อเก่าแล้วครับ
เนาะค่ะเนาะจ้าจ้า
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ลาเอาเงินให้เพื่อนนี่ล่ะ
เปิดทุกวันอังคาร
บ่ปลาบ่จ้ะ
เปิดทุกวันพฤหัสบดี
บ่จ้า
เปิดทุกวันเสาร์ นะครับอาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่สามมื้อ
แซ่บค่ะ
เหนียวไหม
ไม่เหนียวค่ะ
ว่างแผลที่ห้า
โอ้ยน้ำลายแตก <laughs> อีกจะคำแน่อีกคำแน่ ถ้าได้มาอีกจะซื้อไหม
ซื้อค่ะ อร่อยมากเลย
อ่าโอเค <laughs> ซื้อมาจากใหม่นี่ทั้งหมดเนี่ย
ร้อยหนึ่งค่ะ
กินผู้เดียว
เอากลับบ้านด้วยค่ะ
<laughs> ฝากอีพ่ออีแม่
สำหรับคลิปนี้ผู้ใดฟังภาษาอีสานบ่ออกก็สอบถามแม่ชูมาใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่ชูแชนแนลหน่อยแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า